สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ มื้อนี้อู๋นำไชยกับอ.นำโชคกับพา FC ทางช่องมาตามคลิปที่ 2 ครับผม พ่อสารคามเลขสายด่วนครับ 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนล่างตัดเล่นเอาเองนี่แหละครับ อู๋นำไชยก็นำมาให้ FC ทางช่องด่วนๆ เด้อครับ พอเพิ่นส่งมาให้ บอกว่าเลขสายด่วนนี่ห้ามพลาด ลงให้ FC ทางช่องด่วนๆ ไปเลย นี่แหละครับ ตามกันต่อคลิปที่ 2 นะครับท่านผู้ชม ฝากติดตามผลงานแนวทางตัวเลขอู๋นำไชย อ.นำโชคให้ได้ครับ มื้อนี้ครับ รีบลงคลิป 2 ให้เร็วแน่กะจะได้พากันไปโรงพยาบาลครับ หมอนัด มื้อนี้วันพุธครับผม แม่มารทั้งหลายก็สิได้รวมตัวกันมื้อนี้
ค่ะ
วันพุธครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศก็ฟ้าครึ้มแน่แล้วครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชม แสงก็บ่ค่อยจะมีปานใดแล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไปครับผม คลิป 3 บางเทื่อมันว่างมันเร็ว สิได้ลงเร็วครับ แต่ว่าย้านเพิ่นนัด แล้วก็หัวใจ อ.นำโชคอาจสิเต้นเร็ว ก็สิได้นอนโรงพยาบาลอีกแหละครับท่านผู้ชม แต่จั่งใดก็บ่อยากให้ได้นอนดอกครับ มันเสียเวลาครับผม ต้องรอมื้อออกนัดออกเลย สิออกแล้วจั่งไปทีเดียว นี่แหละครับ เอาลองเบิ่งครับ คลิปนี้ก็จัดให้ด่วนๆ ครับ เลขสายด่วนพ่อสารคาม วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศป่าเขาเขียวๆ น้ำท่วมเขาเด้อครับท่านผู้ชม อยู่ทางหน้านี่ครับ น้ำท่วมทุ่ง ท่วมข้าวไปหมดแล้ว นี่แหละครับท่านผู้ชม ท่วมจนสิบ่มีหม่องจะท่วมแล้วครับ เหลือแต่สิท่วมยอดเขานี่แหละครับท่านผู้ชม เป็นจั่งใดแน่นอนครับ ทางบ้าน FC ฝนตกดีบ่ครับ อยู่ทางบ้านอู๋นำไชยกะตกซุมื้อแหละครับท่านผู้ชม ตกทุกวัน บ่มีมื้อใดบ่ตก มื้อนี้ก็สิตกอีกอยู่เด้อ อ.นำโชค
น่าจะค่ะ
ฟ้าครึมๆ มาเรื่อยๆ บรรยากาศก็ ทางบ้าน FC นี่คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ว่าตกดีบ่ครับผมช่วงนี้ ทางบ้านอู๋นำไชยก็บอกอยู่ในคลิปอยู่แล้ว สุดยอดเลยแหละครับ ตกดีบ่ดีก็อีปูเต็มคุ น้ำเต็มไฮ่นาพุ้นแหละครับท่านผู้ชม ปลาหลุดตงเต็มตงแน่พุ้นแหละครับ จักงูจักหยังเนาะ อ.นำโชคเห็นหยังมื้อวาน
งู
งูหยัง
บ่รู้ค่ะ
งูป่าติ
จักค่ะ
ต้องใส่งูป่าแหละครับท่านผู้ชม บ่ซั้นก็งูสา มันเลื้อยมาหากินปลาอยู่นำคลอง ตัวใหญ่บ่ นำโชค
บ่ค่ะ
บ่ค่อยใหญ่ นี่แหละครับ บ่มีพิษ แต่ว่ามีฟัน กัดนี่เจ็บคือกันล่ะครับซุมนี้ อันเสียงโคกคากอยู่ข้างหลังนี่เสียงปูนะครับท่านผู้ชม
ในกะคุ
ในกะคุครับ เก็บมานำทาง จอดเรื่อย ฮอดเถียงนาก็สิบ่ฮอด เห็นแต่ปู ฟ้าวมาอัดคลิปนี่แหละครับ เอาคลิปแรกก็ลงให้ FC ทางช่องเอาเด้อครับ พ่อยอดฮิต เลขความฝันครับผม พ่อยอดฮิต อู๋นำไชยก็จัดให้ FC ทางช่องแล้วครับ รอติดตามได้เลยครับผม งวดบ่หันเพิ่นเข้าตัวกลับ 46 64 นี่แหละครับ ลุยกันต่อครับผม แนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับผม นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ คลิปนี้ก็คือคลิปที่ 2 ครับผม อู๋นำไชยก็รีบลงให้ FC ทางช่อง นี่แหละครับ คลิปแรกกำลังโหลดอยู่เด้อครับท่านผู้ชม คลิปแรกครับ โหลดน่าจะลงก่อนคลิปนี้อยู่แล้วแหละครับผม ลุยกันต่อครับ ตอนนี้จักโมงแล้วนำโชค ตอนนี้ก็
7 โมงบ่
7 โมงไปหา 8 โมง 8 โมงแล้ว จะได้อาบน้ำกินข้าวไปหาหมอแล้วครับท่านผู้ชม รอเบิ่งมันสิแล้วเร็วหรือแล้วช้าเนาะ
ค่ะ
ลางเทื่อไปเร็วก็สิได้กลับช้าคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าคันไปช้าคนมันหมดแล้ว มันก็สิเร็วกว่ากัน ไคกว่าเราไปนั่งท่าเนาะ
แม่น
นี่แหละครับ
<chuckles>
แต่จั่งใดก็รีบไปคือเก่า เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ พ่อสารคาม วันที่ 1 ตุลาคม 68 ครับ เลขสายด่วนเด้อครับผมท่านผู้ชม เลขสายด่วนวันที่ 1 ตุลา 68 3 ตัวบน พ่อสารคามให้ 936 714 2 ตัวบนล่างตัดเล่นครับผม 37 94 61 3 คู่แค่นั้นครับ ถ้า FC ทางช่องอยากจะมักตัวใดในนี้ก็ตัดเล่นได้เลย อยู่ที่เป็นสิทธิของ FC ทางช่องครับ นี่แหละครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เป็นเพียงตัวเลขนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ จัดไปเลยครับ ถ้าอู๋นำไชย อ.นำโชค เว้าผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยทุกท่านครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ฟ้าวไปหาหมอแล้วครับท่านผู้ชม แยงขึ้นเทิงฟ้าก็ครึ้มขนาดแล้วครับมื้อนี้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ป่าเขาเขียวๆ ฟ้าครึ้มๆ เนาะครับ น้ำท่วมเหมือนเดิมครับผม ผักเกษตรน้ำกับผักบุ้งเยอะคือเก่า มีนกพร้อมนะครับท่านผู้ชม
มันถ่ากินปลา
ถ่ากินปลา อู๋นำไชยนั่งเบิ่งอยู่นี่ได้หลายโตแล้วครับ นั่งกินปลา มาจอบกินปลาอยู่นี่ตลอด นกเจ้าเด้เนาะ
นกอีหยังล่ะ
คอยาว สบเหลือง
นกขาว
นกขาวติ ตัวใหญ่สุดยอดเลยล่ะครับท่านผู้ชม มาจอบกินปลาอยู่นี่ สบเหลืองๆ ตัวนี้พ่อใหญ่ว่ามันเคยจิกมือเพิ่นเลือดออก ตาย้านครับ อ.นำโชคว่าอยากจับมาเลี้ยง ว้าย ลองเบิ่ง มือนี่เป็นฮูหมดแล้วครับผม สบมันแหลม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขพ่อสารคาม เพิ่นก็จัดมาให้ FC ทางช่อง อ.นำโชคฝันบ่ช่วงนี้
บ่ฝันค่ะ
บ่ฝันติ แดดพวมจะออกตัวบัดนี้ แดดพวมสิออก เที่ยวบดเที่ยวขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ แดดออกแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าทางนี้ยังครึ้มอยู่เลย บ่นัดกันบ่เหรอ ทางหนึ่งแดดทางหนึ่งครึ้ม นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาหลากหลายบรรยากาศอารมณ์ บ่ฮ้อนก็หนาว บ่หนาวก็ฝน นี่แหละครับ ชีวิตธรรมชาติครับผม มีแต่ป่าไม้เขียวๆ นำกัน เป็นคลองมา ทางมานาครับผม เป็นวิวธรรมชาติก็ว่าได้ นี่แหละครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ พ่อสารคามงวดนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับ ลุยกันต่อครับผม เลขสายด่วน สามตัวบน สิเก็บปูถ่าติบาดนี้ เห็นปูแล้วบ่
เห็นแล้ว
อยู่ไสล่ะ
อยู่
เบิ่งนะครับ อ.นำโชคสิเก็บปูครับท่านผู้ชม มันสิมื่นน้ำเด้ เก็บเป็นบ่ล่ะปูก็ได้ จับเอา โอ้ เต็งไว้แล้วครับท่านผู้ชม แต่มาโชว์เอฟซีกันนะ พุ้นนะครับผม นั่งอยู่เถียงนาก็เห็นมันไต่งมๆ มาแล้วครับ ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ ช่วงนี้เป็นมันบ่มันนะครับ น้ำท่วมขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับท่านผู้ชม ทางมา น้ำท่วมทุ่ง
น้ำขี้หมู
<laughs> น้ำขี้หมูติ อ.นำโชค พุ้นนะครับ เอามาเบิ่งตัวเลขก่อนสิจบคลิปกันไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ พ่อสารคามครับผม 1 ตุลาคม 2568 เลขสายด่วน 3 ตัวบน 936 714 ตัดเล่นบนล่าง 37 94 61 ครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อสารคามอีกครั้งเด้อครับผม ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ มั่นหมานนำกัน แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ